ฮัลโหล สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YouTube เรื่องแพะแพะเกษตรนะครับ เป็นยังไงกันครับ ตอนนี้ ค้าขายธุรกิจเศรษฐกิจ นะครับ ยุคโควิดนี้ย่ำแย่กันไปหมดนะครับ ก็ขอให้มีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นเร็วๆนะครับ กับทุกๆธุรกิจนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจทางด้านใดนะครับ การทำมาหากินอาชีพต่างๆ ก็กระทบกันหมดไปเลยครับ ตอนนี้ กระทบกันหมดเลย นะครับ ก็สู้กันไป ดูแลกันไปนะครับ ตอนนี้ สำหรับพี่น้องชาวแพะเราก็ค้าขายภายในประเทศพ่อแม่พันธุ์ก็ราคาก็ยังดีอยู่ครับ ก็ราคาได้อยู่นะครับ พ่อแม่พันธุ์นะครับ แต่ว่าแพะขุนก็อาจจะลงมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ยังพอไปกันได้ ในประเทศนะครับ ถูๆได้ไถกันไปนะครับ ยุคแบบนี้นะครับ มันจะมีสักกี่ธุรกิจกันครับที่จะบูม นะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ มันก็พอกัน เกือบหมดทุกอาชีพนะครับ ประคับประคองกันไปดูแลกันไปครับ คนไหนที่มีรายได้มากๆ ก็ช่วยอุดหนุนดูแลคนที่มีรายได้น้อยนะครับ ก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ข้าวสารอาหารแห้ง นะครับ หรือว่าเป็นการให้ความรู้แนะนำอาชีพชี้ช่องทางอาชีพ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นการดีนะครับ เป็นวิทยาทาน นะครับ เป็นบุญกุศลให้กับ บุคคลเหล่านั้นด้วยนะครับ คนที่มีรายได้เยอะแยะ เยอะๆในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าช่วยเหลือดูแลพี่น้องชาวไทยภายในประเทศเราไปด้วย นะครับ ก็มันก็ลำบากกัน อยู่นะครับ ช่วงนี้ เราก็ดูแลกันไปประคับประคองกันไปนะครับ ค้าขายก็ต้อง เสี่ยงออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คนอีกเยอะแยะมากมายนะครับ มันก็ หลีกเลี่ยง ที่จะติดโรคมันก็หลีกเลี่ยงได้ครับระมัดระวังก็ระมัดระวังได้ แต่ก็ยังติดอยู่อีกนะครับ คนที่ติดถามว่าเขาใส่หน้ากากอนามัยไหมครับเขาก็ใส่นะครับ แต่ก็ยังติดอีกนั่นแหละครับ <laughs> มันก็ค่อนข้างจะระมัดระวังตัวยากอยู่นะครับตรงนี้ ก็อยากให้ <coughs> รัฐบาลนะครับ หาวิธีที่ดีกว่านี้ครับ ที่ดีกว่าใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ฉีดวัคซีนนะครับ ว่าทำยังไง คนที่ยังไม่ติดอ่ะเยอะ ให้โอกาสที่จะติดอ่ะ ให้มันน้อยที่สุดนะครับทำยังไงก็ได้ ให้มันดีกว่าที่เราจะต้องใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ ฉีดวัคซีนนะครับ มีวิธีอื่นอีกไหมครับ ลองดูครับ มีวิธีอื่นอีกไหม นะครับ เพราะว่าคนที่ฉีดวัคซีนกับใส่หน้ากากอนามัยก็ยังมีการติดอยู่อีกนะครับ เท่าที่ทราบข่าวนะครับ ดูจากข่าวต่างๆนะครับ ดูจากสื่อต่างๆ ก็ยังมีรายงานว่าติดอยู่อีก มีวิธีอื่นอีกไหมครับ นะครับ ใครที่พอรู้นะครับ รัฐบาล ฝ่ายค้านท่านใดเก่งๆนะครับ ลองชี้ช่องทางชี้แนะ ให้กับประชาชนชาวไทยเราด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ออกไปหากิน ข้างนอก ก็ยากนะครับ ยาก เสี่ยงต่อการติด คนยิ่งขยับก็ยิ่งติดนะครับทำไง ถ้ากักตัวอยู่บ้านก็ต้องมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าไปดูแลทั้งเรื่องของรายได้อาหารการกินนะครับ ถ้าจำเป็นที่จะต้อง ล็อกดาวน์สมมุตินะครับ สมมุติถ้าจำเป็นที่จะต้องล็อกดาวน์ประเทศเราจริงๆอาจจะต้องมีการกักตัวอยู่บ้านเลยห้ามขยับเขยื้อน อยู่เฉพาะบริเวณบ้านของเรา ส่วนเรื่องข้าวปลาอาหารนั้นลองให้จัดหาหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเฉพาะกิจของแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอส่งเสบียงไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการบริจาคหรือว่ารัฐบาล สนับสนุนมาเพื่อให้ประชาชนชาวไทยกักตัวอยู่บ้าน นะครับสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่โรงงานก็ ไม่ต้องกลับบ้านครับ ทำที่พักอยู่ที่ทำงานไปเลย นะครับ พอจะเป็นไปได้ไหม ให้อยู่ที่ทำงานไปเลยนะครับ ไปก่อนช่วงนี้คืองดการออก ไปด้านนอกให้กักตัวภายบริเวณที่ทำงานบริเวณ ที่พัก นะครับ ส่วนใครที่อยู่บ้านรับจ้างทั่วไปตอนนี้ ก็ลองดูครับ มันก็ถ้าเขาขาดรายได้ทำไงครับ ตอนนี้โรงเรียนก็จะเปิดเทอม ก็ยังเปิดไม่ได้ครับ ให้เด็กเรียนออนไลน์ ผู้ปกครองหลายๆคนก็ตกงานอยู่ไหนจะมาหาเงินมาเติมอินเทอร์เน็ตซื้อโทรศัพท์ให้ลูกเรียนออนไลน์ มันก็เป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันก็ยากอีกนะครับ ฝาก พี่น้องฝาก หลายๆหน่วยงานนะครับ ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ด้วยนะครับ หลายๆคนผู้ปกครองบางบ้านมีลูกหลายคนอย่างเงี้ยครับ พ่อแม่ก็ตกงานลูกก็ต้องเรียน แถมเรียนออนไลน์ก็ ไหนจะค่าโทรศัพท์ ไหนจะค่าอินเทอร์เน็ต ลำพังเงินจะซื้อข้าวสารบางทีก็ยังไม่มีเลยครับ มันก็ยากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากด้วยนะครับ พี่น้อง นะครับ ฝากรัฐบาลทุกท่านนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความสามารถนะครับ ช่วยรีบแก้ปัญหาให้ด้วยนะครับ มันเหมือนเป็นการเขาเรียกว่า <laughs> สงครามไวรัสเหมือนในหนังครับ ซอมบี้ครับ ล้างโลก นะครับ แต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ไม่ได้ ไม่มีอะไรเกินความสามารถมนุษย์หรอกครับ เครื่องบินยานอวกาศเรายังผลิตได้ทำได้ เรายังออกไปนอกโลกได้สำรวจได้ครับ ภาษาอะไรกับการจัดการเรื่องโลก ทำไมเราจะทำไม่ได้ครับ เพียงแต่ว่ามันจะใช้ระยะเวลา ช้านานแค่ไหนนะครับ ธุรกิจ หลายๆธุรกิจนะครับ ขนาดคนรวยยังแย่เลยครับ ตอนนี้ เจ้าของผับบาร์ สถานบันเทิงร้านอาหารต่างๆ ก็ต้องล็อกดาวน์ ทำมาหากินไม่ได้ นะครับ ลูกน้องเขาก็ลำบากนะครับ เด็กอาชีพ เด็กเสิร์ฟอะไรอย่างนี้ก็ลำบาก นะครับ คนเคยทำงานในร่มอย่างเงี้ยต้องมารับจ้างตากแดดบางทีมันก็ปรับตัวไม่ได้มันก็ ลำบากอีก <laughs> ก็หลายเรื่องนะครับ ฝากด้วยกันนะครับ พี่น้องท่านใด อยากรู้เรื่องอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ทางช่อง YouTube เรื่องแพะเกษตรนะครับ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ